สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกโยคะสามท่าโยคะนะคะสำหรับออฟฟิศซินโดรมทำได้ที่ออฟฟิศเลยตาเนี่ยนะคะ ต้องคอมนานๆนะเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อสายตาผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ของเรานะคะ มาเริ่มท่าแรกกันเลยมาค่ะประสานฝ่ามือไว้ที่หลังศีรษะนะคะ เปิดไหล่กว้างๆไว้หายใจเข้าให้ยืดอกและผลักไหล่ไปด้านหลังเยอะๆค่ะเงยหน้า หายใจออกค่ะหุบไหล่หุบศอกลง หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นสักสิบครั้ง หายใจออกลงสอง หายใจเข้าเปิดศอกยืดอกเยอะๆค่ะเงยหน้า หายใจออกลงสาม หายใจเข้าเปิดศอกยืดอก หายใจออกลงสี่ หายใจเข้า หายใจออกลงห้า เข้าเปิดศอกยืดอกเงยหน้า หายใจออกหุบศอกโน้มศีรษะลงหก ไปเข้า ออกลงเจ็ด หายใจเข้า ออกลง แปด หายใจเข้า ออกลง เก้าสุดท้ายแล้วค่ะหายใจเข้า หายใจออกลง สิบโอเคหายใจเข้าวาดมือลงค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตาของเราให้เรานะคะใช้อุ้งมือตรงนี้ของเรานะกดไปที่เบ้าหลังเบาๆนะคะเบาๆนะไม่ต้องออกแรงเยอะแค่ กดพอรู้สึกน้ำหนักนิดเดียว แล้วหายใจเข้าออกปกตินะคะ ทำสองข้างพร้อมกันเลยก็ได้นะคะนับหนึ่งถึงสิบนะ เบาๆเท่านั้นนะหายใจเข้าลึก ออกยาวสิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สามสองโอเคค่อยๆเปิดตาและลืมตาช้าๆนะคะค่อยๆลืมตาช้าๆฝ่ามือออกมาช้าๆค่ะ โอเคเราก็จะช่วยบริหารผ่อนคลายกล้ามเนื้อตานะคะและอีกท่าหนึ่งท่าสุดท้ายช่วยคลายกล้ามเนื้อคอด้านข้างและสายตาของเราด้วยนะคะวางมือขวาข้างตัวแปะเอาไว้บางคนมีพนักเก้าอี้จับพนักเก้าอี้ไว้ใครไม่มีให้วางข้างตัวนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกเอนศีรษะไปทางซ้ายค่ะ เมื่อเอนแล้วนะให้ตาเรามองตรงไปที่เพดานค่ะคลายกล้ามเนื้อตาของเรา ค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาสลับข้างค่ะวางมือซ้ายข้างตัวหายใจเข้าลึกหายใจออกเอนศีรษะไปทางขวาตา พยายามฉีกตาไปให้สุดแล้วมองไปที่เพดานค่ะ ห้า สี่ สาม สองและหนึ่งหายใจเข้ากลับขึ้นมาค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะช่วยยืดผ่อนคลายคอบ่าไหล่ของเรานะคะจากการทำงานแล้วก็รักษาสายตาของเรากล้ามเนื้อตาของเราให้ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะสามท่าง่ายๆไปลองทำกันดูนะคะทำได้ทุกที่ทุกเวลาและสามารถทำได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการในแต่ละวันได้เลยนะคะขอขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจากการฝึกโยคะนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ